อันนี้ปลูกมากี่ปีแล้ว
11 12 ปีนี่แหละ
12 ปีโอ้หน่วยครับพุทราครับ
อยู่ประมาณนี้ แต่ปี50น่ะ
วันนี้พามาดูสวนพุทราครับนี่โอ้ หน่วยดกจริงๆเลย
ใส่แสงเนี่ยเดี๋ยว
โอ้ พุทราอินทรีย์ครับ หน่วยสวยมาก
สามรถด้วย
สามรสพุทราสามรส11 ปีครับ นี่เจ้าของเก็บไปแต่เช้า ได้ตั้งเยอะครับ เดี๋ยวมาดู ที่ใส่ในถุงแล้ว โลเท่าไรครับคำมารับ
ส่งพ่อค้าเจ้าใหญ่ก็20 ขายปลีกก็ 25แต่เขาเอาไปขาย40ด้วยนะ
โอ้ 20ครับ อ๋อ
มันพุทราสามรสแท้เนี่ย
ครับ
พวกเคยกินเนี่ยอยู่ตลาดนัดเนี่ย สามรสไปสามรสเขาจะมองออกเลยมันเป็นลูกแบบ หยดน้ำอ่ะ
ครับ อันนี้ลูกสวยดีเนาะ เก็บได้ตั้งเยอะครับเก็บกี่แถวครับ
ประมาณ 3 แถวนี่แหละ
สองสาม สามแถวโอ้ สามแถวได้ตั้งเยอะ หน่วยมันดกมากครับอันนี้ เดี๋ยวพาไปดูในสวน
เดินดูเลยเดินดูไปเรื่อย
นี่ครับด้านใน นี่ ดกมากครับ พุทราสามรส11 ปีครับ ตอเก่าใหญ่มากครับ เพราะว่า ปลูกแล้วก็ พอเก็บเสร็จข้ามปีก็ตัด นี่ครับ นี่ ดูตอเก่าครับ11 ปีครับ พอเก็บเสร็จข้ามปีก็ตัด ต้น ที่เก็บแล้วออกก็แตกออกมาใหม่ก็ ใส่ปุ๋ยก็ดูแลครับนี่ตัวนี้ต่ำๆครับตัว เตี้ยๆหน่อยนะครับนี่ ไม่สูง โอ้โหลูกดกมากครับโอ้ เป็นพุทราสามรสครับ นี่ โอ้โห ดูครับดู ลูกดกมากครับ เก็บ แค่3แถวได้ โอ้100 กว่าโลแล้วมั้งครับ อันนี้เหลือตั้ง เยอะครับยังไม่ได้เก็บ มันเจอฝนครับ มันร่วง นี่ครับเจอฝนร่วง นี่ครับ เต็มพื้นดินเลยครับเจอฝน มันร่วงฝนไม่หยุดเลยครับฝนเกือบทุกวัน โปรยมาไม่แรงแต่ก็ตกทั้งคืนปะแปะปะแปะ นี่ครับ ผลมันร่วงลง นี่ดู ครับนี่ โอ้โหสุดยอดครับ พุทราสามรสแท้เลยครับ นี่ครับ กำลังเก็บ รอพ่อค้ามารับ โอ้ดกมากครับนี่ โอ้ ปลูกได้ขนาดนี้ผมว่า ก็ถือว่าสุดยอดครับ ถือว่าเป็นพุทราอินทรีย์ครับ นี่ หลายสิบแถวมากครับถือว่า ระยะ หลายไร่ดูครับ ถ้าใครอยากมาซื้อก็มาเลยครับนี่ยังเหลืออีกเยอะ นี่ ตัวนี้เป็นพุทราตัวนี้ลูกใหญ่ครับด้านหลังมีอยู่ ต้นเดียว โอ้โห ดกจริงๆ พุทราสามรส ใช้ท่อ PE ครับ เดิน แล้วก็ใช้หัวน้ำ เพื่อให้น้ำไหลออกครับแทงเป็น รูน้ำ หน้าฝนคงไม่ได้ใช้สปริงเกอร์ครับ เพราะว่าฝนตก โอ้ ถือว่า มันเยอะมากจริงๆครับ นี่ครับ โอ้โห มาดูต้นนี้ครับ คิดว่า ต้นหนึ่งหลายสิบกิโลแล้วครับนี่ ดกเต็มต้นเลยครับนี่ ดูครับ ลูกพุทราสามรส โอ้ ดกมากครับ เดี๋ยวพาไปดูด้านนอกครับ โอ้ ส้มตำ <laughs> เก็บพุทราแล้วก็มา ตำส้มตำ ปีหนึ่งเก็บกี่ครั้งครับ นายเจ้าของ
ปีหนึ่งเก็บกี่ครั้ง ไม่บาย ท่านมาถามปีหนึ่งเก็บกี่ครั้ง
ปีหนึ่งเก็บอยู่ 5 เดือน 6 เดือน
อ๋อ เก็บประมาณ 5-6 เดือน หน่วยดีมากครับ ดกเต็มต้นเลยครับ อันนี้เก็บไปแล้วครับนี่ ด้านนี้ เก็บไปสามแถว ปีหนึ่งเก็บประมาณ 5-6 เดือน ก็ถือว่าได้เยอะครับ ผลผลิต ต่อไร่นี่ผมว่าได้เยอะมากครับ
ว่านเก็บ เก็บทุกวัน4-5 วันติดกันเลย
ครับ
ยิ่งเก็บยิ่งออกหลาย
หน่วยสวยดี
เจอฝนเลย
เก็บ ครั้งหนึ่งได้กี่ตันคิดว่า
มันเจ็บมันมีคนงานเจ็บแต่ว่าเราก็เจ็บไปอย่างนี้แหละถ้าเจ็บทุกวันสมมติว่าวันนี้เจ็บไม่หมด
ครับ
รสชาติมันยังไม่มาเลย
ครับ
มันต้องหยุดอีก2 วัน
อ๋อ
อันนี้เก็บ3 คนมันต้องเก็บทุกวันเลยเก็บได้วันละ5 แถวนี่ วันต่อไป5 แถววันต่อไป5 แถววันต่อไปก็กลับมาเก็บอีก
ครับ
เท่ากับหยุด2
โอ้
วันเก็บทีหนึ่งนะนั่นแหละ
ก็ครับ หยุด2 วันเก็บหมุนเวียนไปเลย
นะ ใช่
ครับ
ถ้าเก็บวันเดียวเนี่ย มันรสชาติจะไม่มา
ครับ
มันต้องรออีก2 วัน
อ๋อ
ลูกมันก็จะได้โตขึ้น
ครับ
นี่ตอนที่เก็บไปมันก็ลูกเหลือแบบนี้
ครับ
ถ้า2 วันมันจะเป็นแบบนี้
ครับ
มัน
โอ้ต้องเก็บ
อะไรนะ
ให้มันเหลืองกว่า ให้มันสีเข้มหน่อย
ครับ
ครับโอ้ ถ้าเขียวก็
ลองกินใส่กันอ่ะกินแบบนี้ครับกินแบบนี้มันจะต่างกันเลย
ครับ
เนี่ยฮะ มันจะต่างกันมากเลยอ่ะกินเลย ครับกับแบบนี้เนาะ วันนี้มันจะเหลือแบบนี้
ครับ
2 วันมันจะเป็นแบบนี้เนาะเอากินใส่กันด้วย
อืม
มันจะต่างกันอยู่
กรอบมากครับหวาน
นั่นแหละ
รสชาติ
พุทราสามรสเนาะ มันจะต่างกันอยู่
ครับนี่จืดกว่า
นั่นแหละ
ไอ้สีเข้มมันจะหวานกรอบครับ ตัวนี้
มันจะเว้นกันไปอีก2 วันเก็บอย่างนี้
ครับ กรอบ ได้ ดีกว่าปลูกมัน
โอ้ยผมปลูกมันอยู่นี่ เฉพาะที่นี่เกือบ3 ไร่นะ สมัยน้ำมันตันละ500ได้เงินมันไปถึงหมื่นอันนี้เก็บพุทราวันละหมื่นนะเนี่ย
<laughs> ครับ โอเควันละหมื่นหกเดือน ประมาณ6 เดือน
ได้ 50 ถุงก็ได้10,000 บาทแล้ว
ครับ แต่ว่าทำมันได้ไม่ถึงหมื่น
มันไม่ใช่ว่ามันจะได้ทุกวัน
อ๋อมันเป็น
วันไหน เราเก็บได้ถึง50 ถุงมันจะได้10,000
ครับ
ถ้าได้ ทุกวันก็ได้ประมาณ30 กว่าเลยนะ
ครับ
ประมาณนี้นะมันเก็บไม่ได้
เก็บ3 คน
มาคิดเฉลี่ยแล้วเก็บทุกวันทุกวันนี่ไม่ขาดวันละ 4,000 บาท
อ๋อ ถ้าเก็บทุกวันได้ประมาณวันละ4,000 บาท
4,000 5,000ได้เพราะว่าออกไปแล้วเท่าไหร่15
ครับ
ถุงตอนเที่ยงตอนค่ำอีก15 ถุงเป็น30 ถุงใช่ไหม
ครับ
30 ถุงก็ 6,000 บาท
โอ้
ต่อวัน
ถือว่ารายได้ดีมากครับพุทราสามรส ปลูกประมาณ2 ไร่
ประมาณ2 ไร่ 3 งานเนี่ย
2 ไร่ 3 งาน แต่ว่างาม ถือว่างามมากครับ2 ไร่ 3 งาน
ผมทำมา
เจ้าของเก็บ
หลายปีเนาะก็กลัวจะสำเร็จ
ครับ
ก็ เรียนรู้ไปทุกปีเนี่ย
ครับ <laughs> อันนี้ถือว่าประสบความสำเร็จเลยนะครับนี่
ครับ
ถือว่า อยู่ตัวแล้ว
มันก็ยังไปเรื่อยๆอ่ะ
วันละ 4-5 พันครับ
ไอ้โรคของมันก็ไม่มีอะไรมีแมลงวันทองอย่างเดียวเอาแมลงวันทองอยู่ก็ได้ขาย
อ๋อ ครับ ประมาณ11 ปีครับ ตัดแต่งกิ่งก็ออกมาใหม่
แต่งจริงทุกปี
ทุกปีแต่งกิ่งทุกปี
นี่แหละผมจะตัดขึ้นวันละปีละหนึ่งกำมือเอาเนี่ย
อ๋อ
มือกำขึ้นมาปุ๊บ ตัด
ประมาณ
เหนือตามันขึ้นไปอีก
อ๋อประมาณถึงไม่20 เซน
ไม่ถึง
ประมาณ10 เซน
หนึ่งกำมือประมาณ10
ครับ
เซน
ประมาณ1 กำมือ ตัดเว้น ตอไว้ครับเพื่อให้มัน รัดขึ้นมาใหม่
เอาไว้3 กิ่ง2 กิ่ง
3 กิ่ง2 กิ่งแต่ละตอ ประมาณ6 เดือนครับ1 ปีเก็บได้ประมาณ6 เดือน ก็ถือว่ารายได้ดีครับตอนนี้
อันนี้ ก็เจ็บไปถึงปีใหม่เลยตั้งแต่เดือนกรกฎานะ
ครับ
มันจะออกยอดไปเรื่อย เป็นผลออกไปเรื่อย
อ๋อมันก็ ติดไปเรื่อย
ใช่
ครับ ประมาณไปถึงเดือนกรกฎา
ไปถึงมกรา
ครับ มกรา
มันจะออกไปเรื่อยๆ
ครับ หวานครับสามรสกรอบ อร่อยมากครับ พ่อค้าจากไหนมารับครับ
โอ้เยอะแยะ หลายแต่ไม่เอา
อ๋อ
เพราะว่าใครก็มาคัดอาสาว่าจะเอา จะรับคนเดียวที่นี่พอเอาพุทราไปตกค้างไว้ เป็นวันสองวันเนี่ยพุทรามันแดงเอาไปขายไม่ออกจะขายขาดทุนก็ขายไม่ได้ทีนี้
ครับ อ๋อ
นี่แหละทำผมหลายคน
ครับ
ผมเลยรับตลอดคนทุกคนแต่ว่า
อ๋อ
ให้ไม่เยอะให้แค่ว่า 4-5 ถุง
อ๋อพ่อค้าไหนมาก็
พอขายหมด
ให้ ครับ
ถ้าเอาไปเป็น10 20ขายไปหมด
และ
สวนตายเขาไม่มาเอาอีกเด้
ครับ ครับ
สวนไปหาคนมาเอาอีก
ไม่ผูกขาด
ไม่ผูกขาดตั้งราคาขายเอง
ครับครับ ครับ
เราไม่ต้องไปง้อเขาขายอย่างนี้
ครับครับ
เขามาถามว่าจะขายกี่บาทนะดูดิ
ครับ
ทำอะไรทำข้าวกินทำอะไร ก็ไปขอราคาเขาใช่ไหม
ครับ <laughs> ครับใช่ใช่
อันนี้เขาเราตั้งขายเองถ้าเขาขาย
ครับ
สมมติว่าเราส่ง20 บาท มันแพงเกินไปเราก็ถามมาดูว่า ขายง่ายไหม
ครับ
ขายได้ไหม
ครับ
ถ้าขายไม่ได้เราก็ลดให้เขาไปอีก
ครับ
ให้เขาดึงเราเราดึงเขา
ครับ ให้อยู่ได้ครับอยู่ได้
ไปกันได้ใช่ใช่ อะไร
เฉลี่ย พอขาไหนมาก็เฉลี่ยกันไปครับรับไปพอขายหมด ถ้าไปผูกขาดเดี๋ยวขายไม่ออกก็ไม่มารับเอาก็ คนปลูกก็ไม่ไหวครับครับ
ไป กินข้าว
ครับ ตอนนี้เจ้าของสวนพักเที่ยงแล้วครับ ส่วนผมขายไม่งามก็ คงจะกลับบ้าน วันนี้ก็ คงจะ จบ คลิปวิดีโอเพียงแค่นี้ครับ ผมไข่แม่งามสวัสดีครับ